ไม่กลายเป็นหินนะครับ พระองค์นี้ ไม่กลายเป็นหินนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ สมัยก่อนนะครับ จตุคามรามเทพ แล้วพ่อหลวง พ่อคูณสมเด็จดูครับสมเด็จ เฮ้ย นะครับหลวงพ่อเต่า หลวงพ่อเต่า สมเด็จ สุดยอดนะครับ สมเด็จ ดูสมเด็จสิครับ ดูสมเด็จชุมกอนะครับ ชุมกอนะครับชุมกอ นะครับชุมกอ นะครับ ภาพใหญ่หลวงพ่อโอ้โห นะครับมีแต่ ของดิบของดีนะครับ ดูเลยนะครับ วัดพระโค ภูเขาวัดถ้ำกงเพน ปู่สางเอราวัณนะครับ โสธรสองสี่เก้าเจ็ด นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มีกุมารทองด้วยนี่กุมารทองนี่ นี่ นี่กุมารทองนะ ไม่รู้เขาถืออะไรกุมารเขาถืออะไร นะครับ